สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสอนกดเข้าสู่โหมดแก้สมการนะครับของรุ่นนี้นะครับ เก้าเก้าหนึ่ง es plus นะครับ โอเค ก็หลังจากเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยนะ เห็นตรงนี้ครับ ปุ่มโหมดเห็นไหมสีดำๆเนี่ยนะครับ ปุ่มโหมดนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปที่ปุ่มโหมดอันนี้โอ้โห นิ้วสวย แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะมีเลขขึ้นทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็คือเลขหนึ่งเนี่ย com p นี่ก็คือน่าจะ compute ก็คือคำนวณธรรมดานะครับ อันที่สองเนี่ย complex ก็คือจำนวนเชิงซ้อน อันที่สาม stat ก็คือพวกสถิติ อันที่ สี่ นี่เลขฐานนะ base n แล้วก็อันที่ ห้า นี่จะเป็น eqn นะครับ ย่อมาจาก equation หรือสมการนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราต้องการแก้สมการใช่ไหมเราก็กดเลข ห้า คราวนี้พอเรากดเลข ห้า ไปแล้วเนี่ย มันจะปรากฏเลขทั้งหมด สี่ ตัว เห็นไหมครับ นี่นี่นี่อ่าดูดูดีๆ เอาแสงเข้าไปหน่อยนะ คราวนี้สังเกตว่านะครับไอ้เลข สาม กับเลข สี่ เนี่ย มันจะเป็นเลขกำลัง สองกำลัง สาม เห็นชัดไหมกลัวแสงมันน้อยไปนิดนึงนะครับ โอเค ก็คือจะเห็นกำลัง สองกำลัง สาม เนาะนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะแก้สมการกำลัง สอง หรือกำลัง สาม เนี่ย กดเบอร์ สาม หรือเบอร์ สี่ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะ หรือถ้าเกิดอย่างเลขหนึ่งเนี่ย สังเกตว่ามันจะมีเนี่ยตัวนี้ครับตัว x ตัว y อันนี้คือ สอง สมการนะครับ x y แล้วถ้าเกิดสมการเลขสองเนี่ยก็คือมี x มี y แล้วก็มี z นะครับ ก็มี สาม ตัวแปรนะครับ สาม สมการ คราวนี้เราอยากจะแก้สมการอะไรสมมติ สอง ตัวแปรเรากดเลขหนึ่งเข้าไป เนี่ยมันก็จะมีเลขให้เราใส่ทั้งหมด หก ตัวนะครับ โดยตัว a เนี่ยก็คือเลขที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรที่เราสนที่เราไว้ตัวแรกอะเช่น เราบอกว่ามีสมการ สองเอ็กซ์ บวก ห้าวาย เท่ากับ สิบ นะครับ เราก็ใส่ สอง นะครับ ห้า ก็คือ y สิบ ก็คือฝั่งนี้อะไรเงี้ยนะครับ สองเอ็กซ์ บวก ห้าวาย เท่ากับ สิบ ใช่ไหมมองเห็นชัดไหมเนี่ย โอเคนะ สอง ห้า สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะเอาสมการอะไรอันหนึ่งนะ สามเอ็กซ์ บวก เจ็ดวาย เท่ากับ ยี่สิบ ก็ สามเอ็กซ์ เจ็ด ใช่ไหมเจ็ด เจ็ด นะครับ เจ็ดวาย เท่ากับ ยี่สิบ เท่ากับ อ่าอย่างนี้ พอเราอยากได้คำได้คำตอบนะครับ ให้ดูแล้วก็กดเครื่องหมาย <laughs> เท่ากับ อ่ากดไปหนึ่งที พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะได้มาเลยว่า x เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเราอยากจะแก้ สาม ตัวแปรเนี่ย เราก็เอาใหม่ เอาใหม่ กด กดโหมด กดโหมดนะครับ ไปที่เลขห้าครับ ดูเลขห้านะ จิ้มเลขห้าอ่า โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าอยาก สาม ตัวแปรก็กดเลขสองอ่า โอเคครับ พอกดแล้วก็มีตัวเลขให้เราใส่ สิบสอง ตัวนะครับ ก็จะมีข้างหน้าตัว a เนี่ยเป็นเลขที่อยู่หน้า x อันนี้ก็คือหน้า y อันนี้ก็คือหน้า z นะครับ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นค่าคงที่อ่ะคิดว่าตรงนี้น่าจะพอเข้าใจนะ ไม่ได้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ